สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ มาอัปเดตข่าวสารทีมรักเราในรอบวันกันครับฮูเลียน อัลบาเรสที่กำลังรอมาเข้าแคมป์เรือใบสีฟ้าเรายังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะ เกมล่าสุดครับเจ้าตัวยิงสองจ่ายอีกสองช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะยูเนียนซานตาเฟ่ไปห้าประตูต่อหนึ่งครับแข้งรายนี้ก็ยิงไม่พักเหมือนกันนะ แล้วก็มีทวิตจากโรมาโน่ด้วยครับว่าสโมสรในยุโรปเนี่ยมากกว่าห้าแห่งได้ติดต่อมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วเพื่อที่จะยืมตัวจูเลียน อัลวาเรสในฤดูกาลหน้าครับ รวมไปถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกด้วย แต่คำตอบมันก็เป็นเหมือนเดิมเสมอเลยครับ ไม่มีทาง ยังไงเขาก็อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะขายทั้งกาเบรียล เชซุส และก็ราฮีม สเตอร์ลิงครับ โดยเรือใบเราก็หวังจากสองคนนี้แหละ ว่าจะได้ค่าตัวรวมกันประมาณร้อยล้านยูโรประมาณเนี้ย ส่วนอีกเรื่องครับก็มีการยื่นมาแล้วนะสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงเนี่ยเชลซียื่นมาครับก็แอบพูดได้เบาๆอ่ะยื่นมาให้เคืองกันเล่นๆนะครับยื่นซื้อราฮีม สเตอร์ลิงที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ครับซึ่งแน่นอนเรือใบเราปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยโดยคาดว่าเรือใบเราเนี่ยต้องการค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรครับก็ถือว่าสูงกว่าที่เชลซียื่นมาพอสมควรเลยแต่เชลซีก็ยังไม่ได้ปิดตายดีลนี้ครับคาดว่าเชลซีจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้พิจารณาใหม่อีกครั้งเร็วๆนี้ครับและเรือใบเราเองก็พร้อมเปิดการเจรจาให้นักเตะได้ย้ายทีมด้วยก็คือถ้าข้อเสนอเหมาะสมมาก็พร้อมปล่อยแหละและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับอยากเชียร์ฟุตบอลให้สนุกมากยิ่งขึ้น ไลน์ แอดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ